สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง สบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยามแรงๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงเกือบบ่รอด บ่าวแสงมาทันเวลาพี่น้องเอ้ยโอ้ยหน้าบ่าวแพงมันล่มพี่น้องไห้นี่ บ่าวแพงคาดไห้นี่ ติดลมแห้ง ติดลมพี่น้องเอ้ย เบิดแห้งเบิดสภาพเลยบ่าวแพง ที่บ่าวแสงมาทันเวลา ไถให้นั่นกับขาดให้พี่น้องมิแต่ให้ใหญ่ๆ บ่าวแสงมาแต่เลี้ยงควายกับมาซอยบ่าวแพงเลยพี่น้องโอ้ยเกือบบ่รอด ดีแต่บ่าวแสงมาทัน เมื่อยคักเมื่อยแน่ บ่าวแสงมาเปลี่ยนไถพี่น้อง เปลี่ยนกันไถ สามไห้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไถไว้สามไห้ใหญ่ ย่างจนเซ่พี่น้อง <laughs> กุมไปกุมมาอยู่บ่าวแพงก็ได้ มันติดลมแห้งพี่น้อง น้ำมันลายมันเป็นดินดากแล้วมันลม ยายอ้วนกับโลกะ บ่าวแพงกับโลกะแล้วก็พักเที่ยงแล้วก็ลงไถหน้าต่อขาดหน้าต่อ ขาดแล้วก็ไถ นี่แหละพี่น้องชีวิตชาวนา ลำบากสุดๆเลย บรรยากาศยามแรงๆใกล้สิมืดแล้วพี่น้อง เกือบบ่รอด แต่ดีบ่าวแสงมามาเว้นแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน้าให้นี่แห้งกะสิติดลมพี่น้อง ให้ใหญ่ให้นี่ น้ำมันหลาย บ่าวแพงว่าสิไล่น้ำออกอยู่ ไล่ลงใส่ให้ใหญ่ให้นี่ บรรยากาศ เมื่อยลอยไปเบิดกระตุนกระโต มื้ออื่นเจอไห้ใหญ่ มื้อนี้ก็ดำสองคนกับยายอ้วนพี่น้องบ่มีไผมาตะกี้ว่าสิมีคนมาเนาะ สงสัยเขาเจ้าก็ยากดำนาเขาเจ้า ว่าช่วงไผกับฝ้าวดำ ก็เลยบ่แพงกับยายอ้วนก็ดำแล้วให้ใหญ่ให้หนึ่ง หลังจากแล้วให้ใหญ่ให้หนึ่งก็ไปถอนกะลกกะ ยามแรงๆมาขึ้นกินข้าวแล้วบ่แพงก็ลงมาไถนายายกะยายอ้วนก็ลกกะผู้เดียว บ่แพงก็ไถผู้เดียว ขาดผู้เดียว บ่แสงก็พุ่นแหล้วถึงเวลายามค่ำๆแล้วพี่น้องมาแต่เลี้ยงควาย บางคนก็ มีหลายคนเนาะ ถามมาพ่อบ่าวแพงไปไสคือบ่เห็น ถามมาอยู่เนาะพ่อบ่าวแพงพี่น้อง เลี้ยงควายเถิกและก็เผาไก่พี่น้อง เผาไก่เผาไม้อยู่เถียงหน้า หน้าลุงผู้พี่น้องเอ้ย บ่เผาบ่ได้เพราะว่า หมาเขาเจ้ามาหาเห็ดก็มากัดไก่บ่าวแพงพี่น้อง เจ้าพามาหาเห็ดหาหน่อไม้ก็มาคบไก่ อีกอย่างก็ย่านนั่นย่านนี้เสียเพราะว่าเคยโดนพี่น้อง มีคนเขามาตัดไม้ในดอน ในดอนหน้าบ่าวแพงพี่น้องตัดหลักเอาไม้ หลักตัดไม้ไป จำเป็นต้องได้อยู่เพราะว่ายายอ้วนบ่ได้อยู่พอบ่าวแพงก็ต้องอยู่เผาเถียงนาเผาไก่เลี้ยงควายเถิก บ่าวแสงก็เลี้ยงควายแม่เพราะว่าควายเถิกปล่อย ปล่อยไปนำกันบ่ได้พี่น้องมันแล่นมันหาว บ่าวแสงเร่งใส่เลยดึดๆๆๆๆบ่าวแพงตอนแรกๆก็เร่งใส่ได้อยู่พี่น้อง เหิงไปเหิงไปก็ขาอ่อนแห่งก็ดีขาดพี่น้องมันหนัก ดินมันติดหล่มบ่าวแพงต้องได้ย่อไว้ตลอดย่อหางรถไถไว้ แล้วสั่นมันก็หล่มลงเรื่อยๆเนาะมันหนัก แป๊บเดียวนะหายเดียวเกือบบ่รอดมาไถให้นี่ต่อ หอบพี่น้องพอดีบ่าวแสงลงมา ผ้าเหลือมแล้ว แรงๆมากกันแน่นี่แหละพี่น้องฝนก็เริ่มมา บ่าวแสงจัดเลย แล่นนำ แพงพักผ่อนเอาแห้งก่อนพี่น้องขากะไข่ มากระดันขาไข่โอ้โหทั้งไทยเป็นห้องหยังเนาะพี่น้อง <laughs> ลูกหนูนะลูกหนูที่อยู่ในขาโตเองนะพี่น้องไข่ ย่างร้ายรถไข่ โพดโพ มันหลายเวียกเกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ดำแล้วผัดไปโลกาโลกาซอยแม่แล้วมาขาดขาดแล้วไถไว้ต่อ ไถแล้วไปหย่ายงัวพี่น้องเอ้ยเลี้ยง ยามแรงๆบรรยากาศ ตะเวนกำลังสิตกดิน ยังหลายพี่น้องลงไปพู ทางแคมทางบ่แพงกัดดำเกือบแล้ว ดำแคมทางบ่องสิบ่อยู่น้ำมีน้ำบ่แพงก็สิดำก่อนหมู่เนาะ จงไว้หน้าที่อยู่น้ำไว้ดำน้ำลังเพราะว่าน้ำมันบ่บกไวดำให้ตัวที่น้ำบกไว้ก่อน ตัวนี้ก็ปาไว้ก่อนให้ใหญ่พี่น้อง ยังบ่พร้อมที่จะลุยมัน <laughs> ดำของคนสิบ่เดียวล่ะเลี้ยวหลังใช่บ่พี่น้องเอ้ยนี่นะยังบ่มีคนมาหลายเนาะ แพงว่าสิจ้างอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ไหว จ้างเพิ่นกะ บ่แพงดอกพี่น้อง ต่างหาพี่หาน้องมื้อละสองร้อย ยายอ้วนเพิ่นขายข้าวเกียมไว้แล้วแหละขายข้าวเกียมคน จ้างคนดำนา บ่แพงก็เตรียมหาเงินซื้อปุ๋ยต่อปุ๋ยเบิดแล้ว <laughs> ต้นไม้ใหญ่พี่น้องนาบ่แพง ต้นไม้เต็มเลยไถมันก็ยากหน่อยหนึ่งเนาะมันมีต้นไม้มันบ่สะดวกสบายมีต้นไม้มีตอไม้พี่น้องตัวที่ตัดแล้วก็เป็นตอจูดบ่ไหม้จ้ะ ไถยาก คือจังซี่แหละพี่น้องนี่ มีแต่ต้นไม้ ยายอ้วนว่าอยากตัดบ่แพงบ่ให้ตัดพี่น้องเอาไว้เป็นห่มเป็นเงาแหน่ ตัดนั่นว่ะมันไถยากเวลาเขาเป็นหมากก็งำเขาพี่น้องเขา งามซื่อๆแต่หมากบ่มีพี่น้องหมากรีบเบิดเพราะว่างำต้นไม้เนาะ เอาพี่น้องเวลาก็สมมาพาควรแหละเด้อ บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้บ่าวแพงแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็มีแต่คลิปดำนาไถนาลกกาวนไปเวียนมาอยู่จั่งซั้นแหละพี่น้องก็ขอโทษขออภัยอดใจเบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้องบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ยามนาพี่น้อง เอามาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนมีความสุขความเจริญเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน สบายดีสบายดี